สำหรับคนที่ หมุนเงินไม่ทันในช่วงเวลานี้นะครับ หรือว่าต้องการใช้เงินก้อนโตเนาะ อยากจะจำนำทอง จำนองบ้าน จำนองที่ดิน จำนำรถยนต์ ก็ ทักมาหาพี่หมอได้ พี่หมอช่วยได้นะครับ เราจะได้ไปพร้อมๆกันนะ คือ ไปคนเดียวมันอายแหละนะครับ ช่วงนี้คนที่มีรายจ่ายเยอะมากนะครับ ได้แก่ราศี เมษ พฤษภ กรกฎ พิจิก กุมนะครับ 5 ราศีเนี่ย รายจ่ายมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับ เงินแปรสภาพเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไปซะแล้ว มันช็อตในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่า ในแต่ละราศีก็อาจจะ เป็นสภาพแบบนี้ที่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นราศี กรกฎนะครับ ก็ประมาณปลายเดือนก็สภาพคล่องก็ดีขึ้น นะครับ พิจิกก็ ประมาณสักเมษาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วนพฤษภเนี่ยก็อยู่ประมาณสักช่วงปลายเดือนเช่นกันเหมือนกับกรกฎนะครับ แต่ว่าราศี กุมกับราศีเมษเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานนิดนึง แต่บอกเลยว่า2ราศีนี้ ถึงจะจ่ายเยอะ แต่ก็มีมาให้จ่ายเนาะไม่ต้องกังวลสำหรับ2ราศีนะครับ พี่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ วางแผนการเงินดีๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี